ค่ะ
อ่ะอาจารย์มาแล้ว
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดี
เอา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 มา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 
คุณผู้ชมโอ้ยยังไม่ได้เก็บของเลยเอาเอา
ค่ะเชิญสวัสดีค่ะ
มานี่มานี่อ่ะมานี่มานี่
อะไรไปไปรื้ออะไรอยู่ตรงนั้นไปรื้อ
ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้ง
เด็กคนนี้ซนครับอาจารย์
อะไร เหรอ
ซน
เอาแล้วใครล่ะคะน่ะ
อ่า
เอาละขอขออนุญาตถอดแว่นกันดีกว่าคุณผู้ชมมา
น้องอ้ำน้องอ้ำ อ่าเราถอดหมวกก่อนคุณผู้ชมโอ้ย
เออ เออถอดหมวก
หล่อเลยป่ะ
หล่อไหม
ถอดหมวกถอดแว่นแล้วรูปหล่อ
หล่อไหมครับหล่อ
ว้า
ผมไม่ถอดนะถ้าถอดแล้วขี้เหร่
หาที่ หา หาที่วางอ่า
ก่อนไปยังไงมายังไงคุณอาจารย์ตาย
อาจารย์มอนศรีกับผมเนี่ยเขารู้จัก
อ่ะ
คุณนะใคร
ผมมันผมมันนอก ดูสภาพการนั่งกันรู้แล้วคนนอกเนี่ย
นะฮะ
อืม
ก็เป็นน้องน้องชายสนิทกัน
ค่ะ
พอดีผมไปเล่าเรื่องพี่ไว้เยอะ
อ่า
เขาก็เลยสนใจอยากไม่
โอ้เป็นนินทาอะไร
ครับ
ได้นินทาครับเขาอยากรู้ว่าชีวิตพี่เป็นยังไงทำอะไรมาเขาเลยสนใจเขาบอกอยากรู้จักตัวทั้งท่านอาจารย์อมรศรีอาจารย์ประสิทธิ์
เหรอ
เขาเรียกว่าได้ยินชื่อมานานครับ
เอาละคะ
เดี๋ยวน้องอ้ำเขาจะถามเรื่องที่เขาอยากรู้อ่ะ
อ๋อ
อืม
อืม
พี่พอจะแบ่งปันให้ได้ไหมครับ
ก็ ถ้าคุยเรื่องจริงมันก็คุยได้ไม่มีปัญหาหรอก
ครับ อยากรู้อาจารย์แต่งงานกันนานยังครับ เอาเรื่องที่เราอยากรู้ข้องใจมาก
คุณอาจารย์ประสิทธิ์
ท่านผู้ชมครับอันนี้ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทำรายการได้อีกหนึ่งรายการ
เลยอะ ครับ
แม่จะบอกให้
ถ้าถ้าคุยเรื่องเห็นไหมครับเห็นไหม
มันแต่งเป็นคืนๆไป
คืออ้ำสองคนนี้
ครับ
เดิมเนี่ยเป็นข้าราชการครูแล้วก็เป็นเพื่อนกันคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวดีกว่าอยากรู้อะไรอ้ำถามอาจารย์หมอศรีเลยครับ
อืม อ่าอาจารย์พรศรีครับขออนุญาตเลยนะฮะเจาะลึกถึงอดีตก่อนขออาจารย์เลยนะกัน
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะเปิดเนี่ยครับโรงงานทำน้ำได้ข่าวว่าตรงนี้เป็นสาขาสองด้วยใช่ไหมฮะ
สาขาแรก
สาขาแรกแล้วมีสาขาสอง
ค่ะ ค่ะสาขาสองอยู่ที่อุดรธานี
อ่าก่อนหน้านี้ครับที่หลังจากที่ตัวเองเป็นครูและหันตัวเองมาทำเกี่ยวกับพวกน้ำเนี่ยประสบ ปัญหาอะไรมาก่อนบ้างไหมฮะพวกทำธุรกิจอะไรมากมายมาก่อนไหมฮะ
อ๋อ คือ อย่างนี้เนาะ
ครับ
ก็เล่ายาวหน่อยนึงเพราะว่า
มาเลยครับ
อ่าเกิดนาน
ครับ
มีประสบการณ์ชีวิตที่ทั้งประสบความสำเร็จแล้วก็ล้มเหลวพอสมควร
อืม
แล้วคนเราเนี่ยมัน คือคือเรามีความฝันแต่ละคนก็มีความฝันคุณอาจารย์ตายก็
ครับ
ครับ
มีหรือเปล่าครับ
ฝัน
เยอะครับเยอะ
อ้ำอ้ำก็ฝันคุณอาจารย์ประสิทธิ์ก็ฝันตัว
ใช่ครับ
เมื่อเพิ่งตื่นฝันมา
อ่าฮะ
เออคืออย่างนี้ อาจารย์ประสิทธิ์เองก็ใฝ่ฝันไว้ว่าสมัยเป็นเด็กหนึ่งอยากจะได้นั่งเครื่องบินสงสัยว่าคนที่เขานั่งอยู่บนเครื่องบินเนี่ยเขาประกอบอาชีพอะไรแล้วทำไมเขาถึงมีโอกาสได้ไปนั่งอยู่เครื่องบิน
ไอ้ที่บอกเด็กนี่เด็กขนาดไหนพี่
เด็กขนาดอยู่ปสองปสาม
ครับ
อ๋อ
ไปรับจ้างลอกปออยู่มองดูท้องฟ้าเห็นเครื่องบิน
น่าจะมีขี้มูกเยอะพอสองคน
<laughs> คือมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าทำยังไงเราจะมีโอกาสนั่งบนเครื่องบินบ้าง
ปสองเลย
ปสองปสามนี่แหละ
อยากนั่งเครื่องบินแล้ว
อยากนั่งเครื่องบิน
แต่ขณะที่ตอนนั้นฐานะทางบ้านเป็นไงครับ
อืม
โอ้โหไม่ต้องพูดถึงอ่ะก็เสาร์อาทิตย์ไปรับจ้างลอกปอรู้จักลอกปอไหม
ไม่
รู้จักครับ
อ่ะ
รู้ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักเหรอ
ครับ
เอ
อ๋อ
เฮ้ยก็เอาปอไปแช่น้ำให้
้ย
ต้นปอ
มันเปื่อย
อ่า
ต้น
อ่า
เออ
ปอแล้วก็มาลอกเอาเส้นปอไป
เส้นปอ
แล้วแล้วเขาลอก
ขาย
แล้วไป
ทำไม
อืม
แล้วก็จ้าง
ลอกเอา เอาไปเขาก็ต้องจ้างคนมาลอกให้
ไม่เนื้อเขาเอาเนื้อไปทำอะไร
เขาก็เอาเส้นปอไปทำกระสอบ
สร้างกระสอบ โรงงานทอกระสอบ
ลงป่านไงทอป่านอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อแล้วมันยากไหมมัน
อืม
โอ
หนักไหม
วันหนึ่งได้สักประมาณกี่บาทครับอาจารย์
้ วันละบาท
วันละบาท
หืม ปีอะไรประมาณปีไหนเนี่ย
โอ้มันนานแล้วตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบนั่นห้าร้อยแปดห้าร้อยเก้าเก้า
โอ้โห เกิดยังเกิดยัง
ยังเลย
ยัง
ยังไม่เก
ยังไม่เป็นไข่
ยัง
ิด
เลย
ยังเหมือนกัน <laughs> เออ
ร้อยประมาณ
ก็เลยแต่ขณะนั้นที่ชีวิตยังลำบากก็ฝัน
คือฝันอะ คือ
แบบ
ครับ
คือเราเราเรารู้ว่าเราเนี่ยเลือกเกิดไม่ได้แล้วล่ะแต่
ไกลมาก
ครับ
ว่าเราก็ภูมิใจกับการที่เราได้เกิดมาเป็นลูกพ่อลูกแม่ละ
เหม็นไปฝันไปปอนเหม็นนะเน่า
เออแต่ว่าก็ก็ฝันอะว่าเราจะ
อืม
ฮะ
มีโอกาสไหมกับการที่ชีวิตของเด็กคนนึงที่เป็นเด็กบ้านนอกเนี่ยอยากจะนั่งเครื่องบินอยากไปเที่ยวต่างประเทศอยากจะมีชีวิตที่สุขสบายมีอะไรที่พอเพียงอยู่กับเขาได้
ฮะ ครับ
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 แบบไม่ไม่ลำบากเกินไปก็มีความฝันแต่
อืม
อืม
พอเราโตมาจริงๆเนี่ยเราก็อืมมีโอกาสเป็น
เลิกฝัน
ไม่ไม่ไม่ก็คือทำได้ตามความเป็นจริงก็คือประกอบอาชีพได้ข้าราชการครู
ครับผม
เป็นครูอยู่นานถึงสิบเจ็ดปีเลย
เดี๋ยว อ่าแล้วขณะที่เราเรียนหนังสือมีความฝันที่อยากนั่งเครื่องบินแต่ทำไมเลือกเป็นข้าราชการครู
เออ
เออจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดไปก็คือเราเราเราเรียนหนังสือเก่งนะ
ครับ
ฮะ
สามารถเพื่อนเราเนี่ยเป็นพยาบาลเป็นคุณหมอเป็นอะไรเยอะแยะแต่ด้วยฐานะทางครอบครัวทางบ้าน
อื ม ครับ
เราไม่สามารถที่จะมีทุนในการที่จะเรียนหมอได้มันก็เลยทำให้เราต้องเลือกอาชีพที่มั่นคงน้ำซึมบ่อทราย
อืม ฮะ อืม
เป็นข้าราชการครูเราก็มีความภูมิใจ
ไม่แล้วทำไมต้องครูเลยฮะข้าราชการก็มีหลาย
อืมไปเป็นตำรวจ
เออ
เป็นอะ
ไปเป็นทหารหญิง
เป็นอะไรเยอะแยะ
อ่าไปเกี่ยวกับราชการต่าง
อืมคำว่าครูนี่มันเขาเรียกว่าอะไรมันเราอาจจะเป็นความที่เราชอบด้วยอยากจะถ่ายทอดอยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆที่เรามีเนี่ยให้กับลูกศิษย์ลูกหาให้คือมันมันเป็นความชอบด้วยนะ
ๆครับ อ๋อ ครับผม
หนึ่งอยากเป็นหมอถูกไหมคะสอง
อืม
ครับ
อยากเป็นครูเพราะว่าเราจะ
ครับ
อืม
ได้ให้โอกาสกับคนที่เขายังไม่รู้อะไรต่อมีอะไรเนี่ย
ก็ก็ถือว่า
มันเป็นส่วนตัว
โดยอาชีพอ่าข้าราชการครูก็เป็นอีกหนึ่งความฝัน
ก็
นอกจากฝันที่จะนั่งเครื่องบินแล้วก็
อ่าฝัน
ก็ถ้าไม่ได้จริงๆครูก็ได้
คือ ครูก็ได้แต่ว่า
อืม
คือเป็นครูเราก็คิดว่าเราน่าจะมีโอกาสได้นั่งเครื่องบินนะคือฝันเหมือนเด็กๆที่ทั่วไปที่ว่าเอออยากจะนั่งเครื่องบินนะอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอมาเป็นครูจริงๆเนี่ย
แล้วในฝันคิดไหมว่าจะนั่งไปไหน
อืม
ไม่รู้หรอกเขานั่งไปไหนก็ไปกับเขาแหละเขาพาไปไหนก็ไปตัวเนาะเออ
อื
เออ
ม
ขอขอแค่นั่ง
แต่ว่า อ่ะขอขอแค่ได้ว่า
แค่ได้
อืม
ขึ้นไปนั่งอยู่ขึ้นข้างบนน่ะนะเพราะฉะนั้นเวลาวันเด็กเนี่ยเราก็ไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวเล่นวันเด็กแล้วไปนั่งเครื่องบินเลย
ขึ้น อื ม
อื
ครับ
โดยฐานะของเราเนี่ยครอบครัว
ม
อืม
เราเราต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนในเรื่องของการที่จะมีชีวิตอยู่ประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ครับ
พอเรามาเป็นครูเนี่ยเราก็พยายามที่จะสร้างความฝันของเราให้เป็นจริงแต่มันไม่มีโอกาส
อืม
อืม
เรามีอยู่วันหนึ่งมีน้องนุ่งเข้ามาชวน
ครับ
น้องนุ่งก็บอกว่าอาจารย์เราเนี่ยมีความสามารถถ้าเราอ่าไม่ถ้าเราเป็นครูอยู่อย่างเดียวเนี่ยไม่มีรายได้เพิ่มเราก็ไม่สามารถเติมเต็มส่วนที่เราฝันได้
ครับ
อาจารย์สนใจรายได้เพิ่มแบบไร้ขีดจำกัดไหม
อืม
อืม
แบ่งเวลาทำก็ได้
ตอนนั้นเจออาจารย์ประสิทธิ์ยัง
เออ ก็ถือว่ายัง
อ๋อ
คือมีคนมาชวน เราก็ลองเลือกไปดู
อืม
นะคะ มันก็จะมีหลายอย่างเนาะเช่นขายประกัน
ก็ก็ ไอไอที่พูดเนี่ยไอเรื่องของธุรกิจไร้ขีดจำกัดเนี่ยน่าจะเป็นธุรกิจขายตรงละ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือตอนนั้นก็ยังคงเป็นข้าราชการครูอยู่อยู่ที่อำเภอศรีธาตุ
ครับ
เขาก็มาชวน เราก็ลองเปิดใจไปศึกษาดู มันก็เลยมีโอกาสได้ทำอะไรบ้างอ่ะ เอ่ยชื่อเขาก็ได้ก็คือ อ่า ขายประกัน
อืม
อืม
ทำประกันชีวิตคิดว่า เอ๊ะ มันน่าจะใช่ ตอบโจทย์เราได้หรือเปล่า กับการมีรายได้เพิ่ม
แล้วก็จะได้นั่งเครื่องบินหรือเปล่า
อ่า จะนั่งนั่งเครื่องบินหรือเปล่าก็
โอ้ยังเป็นไฮไลท์สำคัญนะอ้ำ
เอาจริงๆนะ
อืม
ฝันมากฝันมากเลย
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ย ตัวนั่งเครื่องบินนี่คือจุด
อืม
จุดเปลี่ยนที่ทำให้เรา
ครับแล้วเป็นไงครับไปขายประกัน
อืม มาดูแล้วเราไม่เหมาะ
ครับ
อืม
เราไม่เหมาะกับงาน service
อื
ครับ
เราไม่เหมาะกับงานบริการ
ม
เพราะว่าเราต้องบริการต้องผูกพันอยู่กับ อ่า ลูกค้าเรานานถูกไหมคะ เราอยากจะทำแบบสบายๆ แล้วเป็นผู้บริหารได้อะ
อืมไม่มีใคร
อื
พัก
เป็นนายเรา
ม
ไม่มีใครเป็นลูกน้อง แล้วไม่มีใครเป็นเจ้านายอิสระรายได้ไร้ขีดจำกัด
ครับ
อืม
ก็เลยทำให้เราหันมามองระบบเครือข่าย
อืม
อ่าธุรกิจขายตรง
ครับ
ขายตรงค่ะ
เครือข่าย
ซึ่งช่วงนั้นก็มีหลายตัวเข้ามาชวน แต่ว่าก็ไม่ได้ไปศึกษา
ครับ อืม
ดูงาน มีครั้งหนึ่งที่ตอนนั้นก็รู้จักอาจารย์ประสิทธิ์แล้วล่ะ อยู่กับอาจารย์ประสิทธิ์ละ
อ่า
อ่าตอนตอนอ๋อตอนที่จะเข้าไปทำธุรกิจขายตรงเนี่ย
อ่ามารู้จักอาจารย์ประสิทธิ์แล้ว
อ่า แต่งงานกันยัง
แต่งงานกันแล้ว
โอเค
นะคะ แต่งงานกันแล้ว
ที่เราแต่งงานกันวันไหน
เออ
อ่ะถามถามเรื่องนี้ให้ตีกันอีก อ่า
เออ ไม่เคยจำได้เลย
ครับ
ใครฮะ
เนี่ยเขาไม่เคยสนใจเลย
ยับ
คือมันแต่งแล้วก็
คือ
แล้วไปเลยไม่จำมันไง
แล้วเลย
ผมว่าผู้ชาย
กลัวลืมก็เลยไม่จำ
เออ
น่าจะเหมือนกันทั้งประเทศนะครับคุณผู้ชม
พี่ตายจำได้ไหมฮะ
อ่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยสำหรับคนที่คิดจะแต่งครั้งเดียวเนี่ยนะครับมันไม่จำเป็นต้องจำหรอกครับว่าคุณแต่งงานวันไหนเพราะผมจะไม่แต่งอีกผมก็เลยไม่จำ
ค่ะ เอาเหรอ
เออ
ตัวอาจารย์ประสิทธิ์เขาจะไม่ชอบงานขาย
ครับ
ครับ
เอ๊ะ แต่ว่า แต่ไม่รู้เขามาชอบเครือข่ายได้ยังไง อันนี้ต้องถามเขา
ทำไมอาจารย์
เออ
บอกอาจารย์มศรีบอกว่าอาจารย์ไม่ชอบงานขายเนี่ย
ไม่ชอบงานขายนะ
แต่อยู่ดีๆอาจารย์โดดมาทำธุรกิจเครือข่าย
เออ
คือจริงๆแล้วการขายเนี่ยถ้าหากเรามองดีๆมันมีอยู่สองคนนะหนึ่งตัวเราเองขาย
ครับ
สองคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราขาย
อืม
ไอ้ที่ไม่ชอบเนี่ยคือไม่ชอบให้ตัวเองขายแต่ชอบให้ผู้อื่นขายแต่เรามีส่วนแบ่งด้วย
อืม
ก็คือ concept ของธุรกิจเครือข่ายขายตรงเลย
ถูกต้องครับ
แล้วพอเห็นปั๊บก็เลยเกิดความชอบเลยว่าเนี่ยสิ่งที่เราอยากหามานานแล้วใช่ละ
ใช่เรามองตอนสองว่าถ้าผู้อื่นขายเราได้ตังค์ด้วยเนี่ยมันมันน่าจะมีอะไรที่เป็นเสน่ห์ของเขาลองเข้าไปศึกษาดูให้มันถ่องแท้ดูสิตรงนั้นแหละ
อืม อืม
คือ คืออันนี้ก็คือชอบใช้สินค้าดีๆมีคุณภาพ
ครับ
แล้วก็ราคาพอ พอฟังเสร็จแล้วเราใช้แล้วประทับใจดีแล้วบอกต่อก็ได้ตังค์ด้วย
อืม เออ
คนอื่นบอกต่อก็ได้ตังค์กับเขาด้วยเป็นการขายแบบหลายชั้นน่ะ
ครับ
แล้วก็เรา เรามั่นใจว่าสินค้าที่เราจะแนะนำเพื่อนเราญาติเราพี่น้องเราเนี่ย ต่อจากนี้ไปเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดี
ครับ
เราไม่ได้ไปตีหัวเข้าบ้านใคร
ครับ
อืม
แล้วมันก็เป็น มันเป็นธุรกิจที่มีเกียรติและสง่างามในความรู้สึกของเรา
พี่ทำไอ้ธุรกิจขายตรงเนี่ยธุรกิจที่ที่บอกเครือข่ายขายตรงเนี่ยพี่ทำมากี่ปีแล้ว
เริ่มทำเป็นอาชีพจริงๆแบบตั้งใจเข้าใจเขา จริงๆคือปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
โอ้
สามสิบเก้าวันนี้
ค่ะ
สามเก้า
ห้าสิบห้า
ค่ะ
ก็ประมาณ
ยี่สิบกว่าปี
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมดูรายการเราเนี่ยนะครับอาจารย์ในมุมมองของคนที่ทำธุรกิจเครือข่ายหรือขายตรงเนี่ยเขาจะมีข่าวที่สังผมว่าสังคม
ค่ะ
อ่าใช่
ก็จะมองธุรกิจแบบนี้ไม่ดี
ทั้งดำและขุ่นทั้ง
อ่า
อ่า
หลายๆอย่าง
มองในเรื่องของหลอกลวงต้มตุ๋นอะไรต่างๆอาจารย์รู้สึกไง
อืม มันก็อาจจะมี มีบริษัท เหมือนที่เขาว่าไหมอาจารย์ประสิทธิ์ มี
หลอกลวงต้มตุ๋นใช่ไหม
ครับ
อ่า
คือมันมีมันไม่ไม่ไม่เฉพาะในธุรกิจขายตรง
อืม
ธุรกิจที่ขายไม่ตรงมันก็มีเหมือนกัน
ครับ
การหลอกลวง
มันอยู่ที่ว่าเนื้อหาเหตุหรือผลของเรื่องราวที่เราทำอยู่นั้นเนี่ยมันเอาส่วนใดมาหลอกลวงกัน
อืม
มันมีส่วนใดบ้างที่ไม่ได้หลอกลวงกัน
ครับ
ค่ะ
มันจะมีให้เราเห็นอยู่
อืม
คำว่าหลอกลวงเนี่ยที่สุดแล้วมันก็คือไม่ไปไม่ทำตามที่ได้สัญญากันไว้
อืม
เท่านั้นเอง
ไม่เป็นไปตามที่พูด
ครับ
อืม
อ่าไม่ ไม่เป็นไปตามข้อตกลงที่เราคุยกัน
พันธกิจ
อืม
อ่า นะคะ อันนั้นก็คือถือว่าหลอกลวง
อืม
เช่น บอกว่าทำอย่างนี้แล้วจะได้แบบนี้ แล้วมันไม่ได้ไปตามนั้น
อืม อืม
ประมาณนี้ค่ะ
อืม
แล้วแล้วเรา
หรือสินค้าตัวนี้ดีแบบนี้นะ พอเอามาใช้จริงๆ มันไม่เป็นไปตามนั้น
ไม่ดีตามที่พูด
ไม่ ไม่ดีตามที่พูด ก็ถือว่าหลอกลวง
ครับ
แต่ทีเนี้ย
อ่ะทีนี้อีกมุมหนึ่งพี่
ค่ะ
ในขณะที่พี่เป็นคนที่ทำธุรกิจขายตรงแล้วพอคนเข้ามาบอกว่าคนที่ทำแบบเนี้ยคือสิบแปดมงกุฎคือคนหลอกลวงพี่นั่นแหละพวกนี้แหละพวกที่เนี่ยพี่บรรยายบนเวทีใหญ่ๆ
ใช่
ค่ะ
พี่เคยโดนไหม
เคยโดน จนเขาบอกว่า เอ่อ มีอยู่ครั้งหนึ่งเนาะ พี่คนที่รักกันแล้วเป็นคนมีตังค์ด้วย
ครับผม
ครับ
เรารู้ว่าเขามีปัญหาสุขภาพ เราก็อยากแนะนำสิ่งดีๆให้เขาได้ดื่มได้กินได้ใช้
อืม
เช่น น้ำดื่มวอเตอร์สเนี่ย เราไปขายเครื่องกรองน้ำให้เขา
อืม
โอ้โห เขาพูดซะเจ็บเลย เพื่อนรักกัน พี่รักกันเนี่ยเขาบอก
ประมาณไหนฮะ
อืม ก็เป็นพี่เพื่อนรุ่นพี่ของอาจารย์ประสิทธิ์อยู่หมู่บ้านเดียวกัน เป็นข้าราชการครูเหมือนกันด้วย
ครับ
แล้วเขาเป็นคนมีฐานะ แล้วก็คิดว่าใช่เลยคนเนี้ยต้องซื้อแน่เครื่องกรองน้ำดื่มวอเตอร์สเนี่ย
อืม
เข้าไปหาพี่เขาเนี่ย เขาคุยด้วยกับเราดีดีนะ คุยนานมากเลย จนในที่สุดเขาก็มานั่งลงจริงๆจังๆ แล้วก็บอกแล้วว่า ประสิทธิ์ อมรศรี หน้าตาก็ดีทั้งคู่ น่าจะเปลี่ยนอาชีพได้แล้วนะเปลี่ยนอาชีพใหม่ซะ
อืม
อย่าไปทำอาชีพประเภทแบบ สิบแปด มงกุฎต้มตุ๋นหลอกลวงประชาชนเลย
อืม
โอ้ เอาซะเราสะอึกเลยแรงเลยอะแรงมากเลยอะ
แรงไหมครับแรงเลย
ครับ
แล้วตอบเขายังไงครับอาจารย์ประสิทธิ์ตอบ
เพราะว่าเราไม่ได้คิดเหมือนเหมือนที่พี่เขาว่า
อ่ะและคำคำนะขอโทษนะคิดว่าเป็นการดูถูกเราไหมฮะ
ก็ไม่นะคือมันเป็นความรู้สึกที่ที่เขามองเราในตอนนั้น
คือคือเราไม่ได้คิดแบบนั้นอืม
ค่ะ
อืม
ก็คือในความรู้สึกของอาจารย์ประสิทธิ์ตอนนั้นก็คือว่า
ครับ
เออก็จะมีคนในลักษณะแบบพี่เขานี่เยอะทีเดียวในประเทศไทยที่ไม่เข้าใจระบบเครือข่ายหรือบริษัทขายตรงที่ที่ได้มาตรฐานอยู่
ครับ
เราถือว่าเราได้ทำหน้าที่นะคะ เราได้ทำหน้าที่ผู้ที่นำข่าวดีไปแจ้งให้คนที่เรารักละ แต่เขายังไม่เข้าใจถือว่าเขาน่าสงสาร
อืม
เราต้องให้อภัยกลุ่มคนเหล่านั้นที่ยังไม่เปิดใจกว้างรับสิ่งดีๆ ซึ่งสิ่งดีๆเหล่านี้ถ้าเราปฏิเสธไปเนี่ย เขาพลาดโอกาสในการที่จะได้ดื่มน้ำสะอาด เพียงแค่ว่า
อืม
อ๋อ ธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ยมันต้มตุ๋นหลอกลวงนะ เดี๋ยวซื้อให้เขาแล้วเดี๋ยวเขาได้ตังค์เราเยอะ เขาได้กำไรกินไปเฉยๆ ถ้าคิดแบบนี้คนเหล่านั้นจะไม่ได้บริโภคสินค้าที่ดีมีคุณภาพ ซึ่งหลายหลายบริษัทที่เขาทำกันอยู่
อืม
ครับ
เอ่อ เราก็เลยมองว่า อืม น่าสงสารพี่เขาคิดในใจแต่ก็เลยบอกว่าขอบคุณมากพี่
ครับ
ที่พี่ให้คำชี้แนะ แต่หนูมั่นใจว่าสิ่งที่หนูนำเสนอพี่เนี่ยเป็นสิ่งดี เป็นของดี
อืม
วันนี้พี่ปฏิเสธก็ไม่เป็นไร วันข้างหน้าถ้าหากว่าอยากจะดื่มน้ำที่สะอาด มีแร่ธาตุสุขภาพดีต้องอย่าลืมเครื่องกรองน้ำ Waters นะ
อืม
แต่หลังจากที่เราทำ ซี บี พี มาร่วมประมาณสักปีหรือสองปีได้เราย้อนกลับไปอีกทีที่บ้านพี่เขา
ครับ
ครับ
ปรากฏว่าพี่เขาไปซื้อเครื่องกรองน้ำแต่ไม่ใช่ Waters ค่ะ
อื
อืม
ม
แสดงว่าสิ่งที่เรานำเสนอเขาวันนั้นเนี่ยเขามองเห็นความสำคัญแต่เขากลัวเสียหน้าหรือเขากลัวอะไรก็ไม่รู้
เขาไม่เชื่อเรา
อืม
เขาไม่เชื่อเรา
ครับ
เขาไปซื้อเครื่องกรองน้ำยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ Waters
ครับ
เราก็ยิ่งสงสารเขาหนักไปอีกว่าโอ้ยทำไมเขาเขานั่นแหละ
ถูกหลอก
หลอกตัวเองเขาถูกหลอกซึ่งไม่ใช่เราหลอก
อืม
อ่า
เขา
อ่า
เขาหลอกตัวเอง
เอาเขาหลอกตัวเองประมาณเนี้ยค่ะสงสาร
เขาหลอกตัวเอง
เขาเขาอาจจะคิดอย่างนี้เขาอาจจะคิดว่าเขาสามารถหาเครื่องกรองน้ำที่ดีกว่าที่เราไปเสนอเขา
เขาเลย
ครับ
เพราะของเราเนี่ยเป็นการหลอกลวง
เพราะเขาเขาอาจจะมองเราว่าคุณจะไปหาดีกว่าฉันได้ยังไงก็ฉันเป็นพี่คุณ
อ่า
อื
อืม
ม
ถ้าฉันจะหาเครื่องกรองน้ำที่ดีสักเครื่องหนึ่งเนี่ยฉันหาดีกว่าคุณแน่
อืม
อืม
เขาอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้
ครับ
เขาก็เลยเป็นเจ้าของ
อ้าว เห็นไหมขนาดคนที่ทำงานแล้วมีประสบการณ์แล้วก็วันนี้ประสบความสำเร็จ
ครับ อืม
แต่กำลังจะบอกว่าทุกทางหรือทุกวิธีการทำงานเนี่ย
ค่ะ
มันไม่จำเป็นที่จะต้องโรยด้วยกลีบกุหลาบมันจะมันจะไม่มันมันต้องถูกปฏิเสธถูก
ใช่ฮะ ใช่
อ่าขนาดเก่งขนาดนี้ยังมีลูกค้าไม่ซื้อคุณผู้ชมครับที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจเนี่ยนะครับอย่าไปซีเรียสอย่าไปคิดว่า
อืม อืม บางคนท้อนะพี่
โอ้ยต้องขายได้ทุกเครื่องต้องขายได้
ครับ
โอ้
ทุกคน
อืมเป็นไปไม่ได้หรอก
ใช่ไหม
เหมือน